สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SOMPORN ไพ่ทาโร่นะคะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณมากมายทุกๆกำลังใจ ทุกๆคอมเมนต์ Super Thanks ช่องของเรานะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ วันนี้ เกขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เป็นตัวแทนจับไพ่ให้คุณนะคะ ใครกันหน้าที่โหยหาคุณ มากนะตอนนี้นะเดี๋ยวนี้นะคะ ใครกันนะ ที่โหยหา อยากเจอหน้าอยาก มาหาอย่างนี้นะคะ มาดูเป็นอารมณ์ร่มนะคะ อาจจะไม่ตรงกับท่านใด หรืออาจจะตรงกับท่านใดรับ แต่พลังงานดีๆบวกๆนะคะ สิ่งไหนไม่ดีไม่ตรงกับใจ อย่าเก็บไปใส่ใจนะคะ ฟังเพื่อบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยมาลุ้นใบแรก ใครกันหน้าที่โหยหาคุณ ต้องการเจอคุณ โอ้ The Magician เขาคนนี้จะงัดทุกกลยุทธ์นะคะ เป็นคนเก่งเฉลียวฉลาด เขาเก่งทุก เป็นคนที่เก่งรอบรู้ทุกด้านนะคะ เนี่ย The Magician ออกมาใบแรกเลยนะคะ ใช่ค่ะ เขาคิดถึงคุณโหยหาคุณคิดถึงคุณวนเวียนกลับไปกลับมานะคะ เนี่ยอาจจะไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าคุณ คิดถึงคุณหนักมากนะคะนะคะตรงกับหัวข้อเลยนะคะเครียดวิตกกังวลกินไม่ได้นอนไม่หลับเป็นทุกข์หนักเพราะคุณ โหยหาคุณมากนะคะคิดวนเวียนกลับไปกลับมา นอนไม่หลับ หาทางออกไม่เจอ เป็นทุกข์ทรมานมากนะคะ ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อายุจะน้อยกว่าคุณหรือเปล่าคะอายุ หรือคุณอายุน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะ คิดถึงคุณทีไรมีไฟThe Lover ออกมานะคะ เพื่อนๆพี่ๆ FC ที่น่ารักค่ะ The Lover ใบนี้ ขออนุญาตปิดก่อนนะคะ เขารักคุณเขาลุ่มหลงคุณมากนะคะ เนี่ยเป็นรักทางไกลคุณกับเขา จะผ่าน ทางมือทางสื่อสารนะคะ ทางออนไลน์ก็ได้นะคะ เขามองการไกลเฝ้ารอคอยวันที่จะได้เจอคุณอยู่นะคะ ขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้เจอคุณนะคะเขากังวลนะคะ ในเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเขารักคุณมากนะคะ รักแบบ ลุ่มหลงเลยนะคะ สามไม้เท้ามองการไกลอนาคต อันสดใสกับคุณนะคะ แต่เขาไม่สามารถทำอะไรได้ เขาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าให้ ขอให้ได้เคียงคู่กับเขาคุณกับเขาหันหลังกันแล้วนะคะ คุณกับเขาเดินหันหลังมุกออนกันแล้วนะคะ เขาถึงคิดถึงคุณ ทรมาน อยากเจอคุณ ด้วยตัวตนของเขาก็รักคุณนั่นแหละค่ะ The Lover ออกมาข้างๆนี่ รักมาก เนี่ยยังขัดแย้งกับตนเองกับคนรอบข้างอยู่ หรือคุณกับเขาแบบ มีความขัดแย้งกัน หน่อยๆหรือเปล่าคะ หรือเขากับคุณหรือได้ move on ได้เดินหันหลังไป เดินหันหลังจากไปเพราะทำหน้าที่การงานก็ได้นะคะ นั่นแหละค่ะ เนี่ยค่ะ เขารอคอยวันเวลาที่จะได้เจอกันกับคุณอยู่นะคะ The Sun มาพร้อม The Sun ไพ่ชนะอุปสรรคนะคะ เขาไม่ได้ด้วยเลขเขาก็จะเอาด้วยกลนะคะ ถ้าสมมุติว่าใครสักคนที่คุณ move on หันหลังให้เขาแล้วนะคะ พ่อแปดถ้วยออกมา เขาคิดถึงคุณวนเวียนกลับไปกลับมาตอนนี้เครียด วิตกกังวลมากนะคะ ช่วงนี้นะคะ เนี่ยเขารอคอยวันเวลาที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ เนี่ยยังจมปักอยู่กับคุณเลยนะคะ เขาจะงัดทุกกลยุทธ์เอาชนะใจ The Chariot เตรียมพร้อมแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ คุณเป็นราชินีของเขา โอ้ยพร้อม ไม่ว่าเขาจากไปด้วยหน้าที่การงานไม่ได้อยู่ด้วยกันอย่างนี้นะคะจำใจไปเพราะหน้าที่การงานอย่างเงี้ยเพื่ออนาคตของคุณหรือคุณได้ move on กับเขาไปแล้วนะคะ เขารักคุณนะคะ รักมากหลงมากจนแบบว่า เนี่ย เป็นราชินีของเขาเป็นแสงสว่างเติมเต็มให้เขานั่นแหละค่ะ ราชินีเขานิ่งก็จริงเงียบก็จริงนะคะ แต่เขาตัดสินใจ หนึ่งดาบบ่งบอกว่า อยากจะเดินทางมาพูดคุยเนี่ย The Chariot แล้วก็เนี่ยค่ะ นิ่งเพื่อที่จะทบทวน The Sun ราชินีเหรียญ แล้วมาขยายด้วยหนึ่งดาบหนึ่งดาบบ่งบอกเตรียมพร้อมแล้วนะคะ The Chariot ก็กำลังเตรียมพร้อมใส่เสื้อเกราะใส่ ม้าสองตัวนอนรอคำสั่งเขาอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าสมมุติว่าคุณกับเขายังแบบเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะวันนี้ นั่นแหละค่ะ ถ้าสมมติความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนลับๆล่อๆไปๆกลับๆมาๆหายๆผุดๆโผล่ๆหรือคนที่เดินจากไปทำงานไกลๆอย่างนี้นะคะ ต่างที่ต่างแดนต่างจังหวัดต่างประเทศอย่างนี้ก็ได้ หรือคนไหนที่แบบ move on จะเพิ่งจะจบกันก็ได้ หรือจบกันมาสักพักนั่นแหละค่ะ ขอให้คุณรู้ไว้เขาทรมาน เขาเครียดวิตกกังวลกินไม่ได้นอนไม่หลับ จะมีการพูดคุยให้ไปสู่ทิศทางที่ดีเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ หนึ่งดาบแล้วก็เนี่ย The Sun ยังไงเขาไม่ยอมแพ้ในความสัมพันธ์เนี่ยเขาจะเอาชนะใจคุณให้ได้นะคะ เขาจะขอโอกาส ถ้าสมมุติว่าคุณ move on กับเขา เขาไม่ปล่อยคุณนะคะ เขาเตรียมพร้อมแล้วนะคะ เนี่ยค่ะเขาไม่ยอมปล่อยวางหรอกค่ะ ถึงเขามีถ้วยดีๆสองถ้วยเขาแต่เขาไม่มองหันหลัง เพราะว่าเขาลุ่มหลงตัวตนของคุณนะคะอยากขอโอกาสขอเริ่มต้นใหม่ บางคนก็แบบว่า กลับมาขอโอกาส เริ่มต้นใหม่กันใหม่แล้วนะคะ บางคนเนี่ยไพ่หนึ่งไม้เท้าเนี่ยค่ะ มีใครสักคนจะเดินทางมาเนี่ยค่ะ มาง้อขอคืนดีนะคะ เขาไม่ยอมปล่อยคุณมีพลังงานวันนี้เนี่ยค่ะ คุณเป็นโลกทั้งใบให้เขานะคะ The World เป็นผู้หญิงผู้ชายที่ใช่เนี่ยค่ะ คุณเป็นครอบครัวของเขา เขาเห็นคุณเป็นครอบครัวแล้วนะคะ เขารักคุณนะคะ เขาโหยหาคุณมากนะคะ ตอนนี้นะคะ เพราะว่า The Lover ออกมาหนึ่งดาบมีการเดินทางเตรียมพร้อม เตรียมพาหนะการเดินทางมาหาคุณแล้วนะคะ จะมีการเดินทางมาพูดคุยระหว่างเรื่องกับคุณกับเขานะคะ ว่าจะเอายังไงตกลงยังไงกันดีอย่างนี้นะคะนั่นแหละค่ะ มีการ นัด พูดคุยกันในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ The World คือการพูดคุยกันแต่งงานก็ได้นะคะ เนี่ย10เหรียญออกมาแล้วขยาย มีใครจะคนจะตามง้อขอโอกาสขอคืนดี บางคนก็คืนดีกันแล้วนะคะ ตกลงปรงใจกันแล้วบาง เนี่ยพลังงานวันนี้มีใครสักคนไม่ยอมแพ้ในความสัมพันธ์เนี่ยค่ะ เป็นทุกข์ไม่ยอมปล่อยวางกลัวสูญเสียคุณไป ถ้าสมมุติว่าคุณไม่เอาแล้ว พลังงานวันนี้ เขาจะหางดทุก กลยุทธ์นะคะ เป็นคนเก่งเฉลียวฉลาดนะคะ อันนั้นแหละค่ะ ยังไงไม่ยอมปล่อยคุณนะคะวันนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะรอหรือ move on บางคนก็ move on ไปไกลแล้วนะคะ เริ่มต้นใหม่แล้วมีคนรัก มีคน คบคนคุยแล้วนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็เห็นเป็นคุณเป็นครอบครัวแล้วนะคะ บางพลังงานก็แบบ เคยมีลูกด้วยกัน มีครอบครัว เคยวางแผนสร้างอนาคตด้วยกันอย่างนี้นะคะ นั่นแหละค่ะ คนนั้นก็คิดถึงคุณนะคะ ยิ่งมีลูกด้วยกัน ยิ่งมีสายเยื่อใยต่อกันนะคะ มีโซ่คล้องคอ ยิ่งตัดกันไม่ขาดอย่างนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าคุณยังเห็นหน้ากันเป็นบางครั้งอย่างนี้นะคะ ความรู้สึกผูกพันถ่านไฟเก่าก็คุขึ้นมาได้อย่างนี้นะคะ นั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะ จะทำให้คุณแบบว่า โหยหากันอย่างนี้นะคะ นั่นแหละค่ะ มองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับความรักของคุณครั้งนี้นะคะ ปลดปล่อยตนเอง มันปลอดภัยสำหรับที่คุณจะรักในครั้งนี้นะคะ ให้ความสนใจ คุณกับเขานะคะเคมีตรงกันนะคะพลังงานวันนี้นะคะ เขาถึงไม่สามารถคุณแบบว่าปัจจัยทางศาสนาไม่ว่าประเทศไหนๆก็ได้นะคะไม่ว่าคุณอยู่ซีกไหนของโลกใบนี้นะคะเมื่อถึงเวลาจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบี่ยงคุณและเขามาเจอกันนะคะเมื่อถ้าคุณมีบุญสัมพันธ์กันถ้าสมมติว่าคุณอยู่กินด้วยกันถ้าหมดบุญสัมพันธ์กันมีหนี้ต้องชดใช้กันคุณกับเขาต้องมีเหตุต้องแยกย้ายจากกัน เพื่อไปเจอคู่ของตัวเองอย่างนี้นะคะถ้าสมมติว่าคุณ ต้องผ่านบททดสอบอยู่กินด้วยกันมีลูกด้วยกันสักพักหนึ่งก็มีเหตุต้องแยกจากกันมีเหตุต้องได้เดินหันหลังมุกออน แต่พอเวลานานไปนานไปลองคบหาดูใจกับคนใหม่ๆแต่คุณไม่เปิดใจอย่างนี้นะคะคบไปก็แค่นั้นแหละค่ะแต่ใจคุณผูกพันอยู่กับคนเดิมๆเก่าๆแล้วทีนี้เวลาเจอกันอย่างนี้นะคะมีความผูกพันยิ่งแบบว่าบางคนก็คืนกลับคืนมาเนี่ย แต่งงานออกมานะคะเพื่อนๆพี่ๆ FC ที่น่ารักค่ะไพ่วันนี้นะคะไพ่แต่งงานจะมีใครสักคนเดินทางมาพูดคุย เรื่องระหว่างคุณกับเขาตกลงปรงใจคบหากันต่อขอโอกาสขอเริ่มต้นใหม่ เขาจะยอมคุณได้ทุกอย่างแล้ว มีใครสักคนแบบพูดคุยกัน การแต่งงานเนี่ยค่ะคุณกับเขาเคมีตรงกันนะคะปัจจัยทางศาสนาไม่ว่าคุณอยู่ประเทศเกาหลีเวียดนามฮ่องกงหรือประเทศ เพื่อนบ้านเราอย่างนี้นะคะ เวียดนามลาวพม่าอย่างนี้ก็ได้นะคะไม่ยกเว้นนะคะเพื่อนๆพี่ๆ FC ที่น่ารักค่ะ เราเกิดมาบนโลกใบนี้นะคะ เราเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะไม่ว่าอยู่ ถ้าคุณมีบุญสัมพันธ์กันกับใครสักคนนะคะไม่ว่าเขาอยู่ไหนไม่ว่าคุณอยู่ไหน มีเหตุต้องได้ มาเจอกันอยู่ดีนะคะถ้า ถึงเวลานะคะถ้าคุณเป็นคู่กันนะคะ ไม่มีอะไรบังเอิญบนโลกใบนี้ถ้าคนสองคนมาเจอกันนะคะ พลังงานใบนี้เนี่ยคุณเคมีตรงกันคุณปลอดภัยที่จะรักในรักครั้งนี้นะคะคุณ ปัจจัยทางศาสนา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพอเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปให้คุณนะคะ ขอให้พบเจอแต่ความดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกๆท่านค่ะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย